วันนี้วันศุกร์ออกเดินทางแต่เช้าพี่หนึ่งนัดที่หน้าอาคาร100 ปีตักบาตรที่นนทบุรีมาถึงแล้วเลี้ยวเข้าซอยติวานนท์
ไป มา
48 พระอาจารย์ก็เดินทางมาถึงพอดีเลยเอนิมนต์ท่านไปนั่งพักที่ห้องรับรองหนึ่งพี่หมูเข้าไปปฏิสันถานพระอาจารย์ช่วยถ่ายวิดีโอมีพระอาจารย์ภาคภูมิมาด้วยค่ะบุญประทับใจธรรมะของพระอาจารย์มากๆฟังในช่วงอบรมโครงการบัณฑิตแก้วอธิบายธรรมะเป็นฉากๆผสมผสานวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์ได้อย่างลงตัวมีเหตุมีผลบัณฑิตจบใหม่ไฟแรงได้ฟังแล้วก็ชอบมากค่ะเดินออกมาข้างนอกโต๊ะตรงนี้ใช้วางของตักบาตรใส่ถุงซันซิปอย่างดีสวยประณีตวางอย่างเป็นระเบียบใกล้เวลา
รถ พี่ พี่ น้ำ เห็น น้ำ ได้ ท่าน มี บัณฑิต ค่ะ บาท ใกล้
7 โมงเช้าพี่หนึ่งเดินไปที่หน้าปากซอยท่านจะเริ่มบิณฑบาตจากตรงนั้นก่อนจะเป็นซอยเล็กๆแต่ก็มีรถผ่านเข้าออกตลอดเดินไปก็เล่า
พระ ถึง พี่หนึ่ง
case study มาให้น้องๆจับแง่ธรรมชาติริมทางอากาศดีมีป่ากล้วยด้วยค่ะพี่เอและพนักงานบริษัทก็เดินตามมาติดๆมีลำโพงเปิดเพลงบรรเลงทางสีขาวสัญลักษณ์ของการตักบาตรไหนได้ยินเสียงนี้ก็จะรู้ว่าพระมาแล้วเตรียมของออกมาหน้าบ้านรอใส่บาตรกันเลยหนึ่งคุยกับพี่เอรถกอล์ฟก็มาส่งพระอาจารย์ท่านเริ่มออกเดินบิณฑบาตวินท่านนี้รีบมาหยิบของตักบาตรที่เตรียมมาประจำชอบใส่บาตรทุกวันสองท่านนี้ใส่บาตรหน้าบ้านวินก็จะมาใส่ด้วยรับพรพระไปพร้อมๆกันเลยท่านเดินต่อมาเรื่อยๆถึงพี่บ้านหลังนี้มาใส่บาตรทุกครั้งนี้วันศุกร์น้องๆใส่ชุดนักเรียนมาตักบาตรกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนไปโรงเรียน
คิด ค่ะ สัญ บ้าน รีบ พี่หนึ่ง รถ พระ พี่ ขา พี่ พี่ พระ วัน น่ารักจังเลยค่ะ
ครั้งที่แล้วเจอพี่ผู้หญิงคนเดียววันนี้มีพี่ผู้ชายมาใส่ด้วยสาธุพี่สองท่านนี้ชอบใส่บาตรสามแยกมุมสวยดีของตักบาตรใส่ตะกร้าสานมาอย่างดีประณีตมากๆท่านนี้ชอบปลูกกล้วยไม้หน้าบ้านและจะมาตักบาตรทุกครั้งเลยบ้านนี้มาครบทั้งบ้านเลยใครเคยดูคลิปสัมภาษณ์จะรู้ว่าคุณป้าเคยเจอคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงแต่สมัยอยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญนั่งสมาธิและทำบุญที่นั่นอยู่บ่อยๆ
ค่ะ ของ พี่ ค่ะ ถ้า ตั้ง เป็น วัน
นี้มาตักบาตรครบทุก generation เลยแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่และหลานๆสดใสเบิกบานมีความสุขกันทั้งบ้านเลยนี้คุณพ่อคุณแม่พาลูกมาใส่บาตรด้วยนี้น้ำบุญเคยเดินผ่านทีไรน้องสีขาวิ่งมาเห่าทุกรอบนี้ก็ยังเห่าอีกเหมือนเดิมคุ้นกันสักทีคงจะดีใจที่มีพระมาบิณฑบาตหน้าบ้านท่านนี้ปลื้มมากยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปพระเดินบิณฑบาตลุงชอบถือถาดสีขาวมาใส่บาตรเป็นประจำเลยค่ะได้เลยว่าครั้งแรกที่น้ำบุญเจอคุณลุงนำแอปเปิลใส่ถาดมาใส่บาตรถาดสีขาวใบเดิมนี่เลยปกติดอกหางนกยูงจะเป็นสีส้มแต่อันนี้เป็นสีเหลืองก็ดูสวยไปอีกแบบแต่จริงทันทีที่ทำบุญแม้เราจะมองไม่เห็นบุญแต่เราสัมผัสกระแสของบุญได้ด้วยใจทำแล้วรู้สึกว่าใจมีความสุขเบิกบานจากการให้ทานราวจุดเริ่มต้นของการนิมนต์พระมาบิณฑบาตในซอยติวานนท์
ตั้ง ลูก สด บ้าน บ้าน ตอน ไม่ คง พี่ คุณ จำ ปก แปลก แต่ พอ เรื่อง
48 ก็เริ่มจากความรักในบุญจริงๆทำบุญแล้วดีจริงอยากให้คนรอบตัวได้มาทำบุญบ้างจากการทำทานก่อนคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ลูกๆพนักงานในออฟฟิศและผู้คนในซอยได้ใส่บาตรน้ำบุญฟังแล้วรู้สึกปลื้มและอนุโมทนาบุญกับพี่เจ้าภาพด้วยนะคะวันนี้ที่พี่หนึ่งให้โอกาสน้ำบุญได้มารับบุญถ่ายภาพเลยว่าปลื้มกับการทำหน้าที่เก็บภาพบรรยากาศบุญมากๆค่ะโดยเฉพาะทีมนี้เห็นตั้งแต่ตักบาตรครั้งแรกมาแค่ไม่กี่คนกับที่กรวดน้ำหนึ่งอันตอนนี้เขามากันหลายคนพร้อมที่กรวดน้ำหลายๆอันพี่เขาใส่บาตรแล้วก็กรวดน้ำรับพรเลยต่อไปอีกก็มีคนมาใส่บาตรเรื่อยๆวินท่านนี้ทำบุญง่ายมากจอดรถแล้วใส่ได้ทุกที่จริงๆที่ร้านขายของตรงสามแยกน่าจะมาใส่บาตรครั้งแรกเสียงนิมนต์เจ้าค่ะดังมาแต่ไกลเลยป้าท่านนี้ที่เก่าเวลาเดิมรอใส่บาตรปลื้มพนักงานบริษัทนี้ก็น่ารักจาก 1คนเพิ่มเป็น10คนแล้วเป็นแถวยาวข้างๆกำแพงพร้อมกับโต๊ะตักบาตรเล็กๆแล้วก็มาถึงบริษัทของพี่เจ้าภาพเตรียมของไว้อย่างดีรอใส่บาตรเช่นเคยท่านนี้ขายขนมถ้วยมาใส่บาตรครั้งแรกด้วยกำลังเตรียมของขายอยู่พอเห็นพระมาก็ตัดสินใจทันทีนำขนมใส่กล่อง3กล่องถอดหมวกแล้วอธิษฐานจิตใส่บาตรท่านสุดท้ายในซอยนี้เจ้าประจำมาใส่บาตรตลอดแล้วปลื้มนะคะนั้นก็เดินกลับซอยเดิมแถวนี้รักบุญดีจังชอบทำทานจะรู้ไหมนะทานที่ให้ไปนอกจากจะได้บุญจากการใส่บาตรกับพระภิกษุผู้เป็นเนื้อนาบุญแล้วนั้นยังเป็นบุญต่อบุญเพราะของตักบาตรที่เป็นอาหารแห้งถูกนำส่งไปที่โรงครัว
8 รัก จึง เริ่ม ให้ พนัก นับ วัน บอก ค่ะ แต่ พี่ เดิน พี่ มาก ค่ะ แรก คุณ พนัก ค่ะ ยืน แล้ว พี่ กำ รีบ ทอง พี่ เห็นแล้ว จาก ผู้คน เขา ว่า ทาน จะ
71 ปีนำไปคัดแยกแล้วแพ็คใส่ถุงยางชีพเป็นถุงสีแดงๆแบบนี้นำไปส่งมอบเป็นสาธารณสงเคราะห์กับผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหวภัยสงครามรวมถึงวัดในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เดินมาถึงจุดสุดท้ายที่พระท่านบิณฑบาตก็คือออฟฟิศแห่งที่2ของพี่เจ้าเพิ่งเปิดบริษัทใหม่ทำบุญตลอดต่อเนื่องเลยค่ะนั่งสมาธิฟังธรรมทุกวันพุธล่าสุดวันพุธที่ผ่านมาก็เพิ่งทำบุญออฟฟิศครบรอบ9ปีจัดกิจกรรมบ้านกัลยาณมิตรมาแล้วกว่า
เพื่อน ซึ่ง ให้ ท่วม ด้วย ภาพ จัด พุธ ที่
432 ครั้งโอ้โหทึ่งสม่ำเสมอมากไม่แปลกใจเลยว่าทำไมธุรกิจการงานของพี่เขาเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นเพราะพี่เขารู้หลักวิชานี่เองนอกจากจะเติมบุญให้กับตัวเองแล้วทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิยังทำหน้าที่กัลยาณมิตรชวนครอบครัว
ทว่า ไป นอก ทั้ง ที่ พนักงานในบริษัท
เครือข่ายคู่ค้าธุรกิจสั่งสมบุญร่วมกันด้วยเขาเป็นตัวอย่างของคำว่าสร้างบุญเป็นทีมจริงๆค่ะอันนี้ฟังแล้วก็รู้สึกทึ่งแล้วใช่ไหมยิ่งไปกว่านั้นพี่หนึ่งยังเล่าอีกว่าพนักงานบริษัทที่นี่สวดมนต์ตอน
มากิจ พี่ อัน คะ ภาพ
8:30 ทุกวันบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรมาตลอดต่อเนื่องผ่านซูมตั้งแต่ช่วงโควิดจนถึงทุกวันนี้โหน้ำบุญฟังแล้วรู้สึกอัศจรรย์ยิ่งกว่าเดิมเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันวันนี้เอาบุญทุกบุญมาฝากนะคะ
บท ออนไลน์ โอ้โห นำ